ทำไมเราต้องใช้น้ำหมักจุลินทรีย์กับแปลงมันสำปะหลัง จำเป็นแค่ไหน จำเป็นด้วยเหรอนะครับ คลิปนี้มีคำตอบก่อนอื่นผมขอกำลังใจโดยการกด Subscribe ให้ถึง สองพัน นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ krit waisoranit นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับหกนาฬิกานะครับ หกโมงเช้านะครับ พามาดูแปลงมันสำปะหลังนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของ น้ำหมักชีวภาพกับมันสำปะหลังนะครับ จำเป็นด้วยเหรอนะครับที่เราใช้ น้ำหมักชีวภาพเนี่ยกับมันสำปะหลังมันสามารถให้ผลผลิต ที่เยอะขึ้นได้ไหมนะครับมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับอ่ายังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากด้วยนะครับผมฝากเข้าไปกดติดตามให้หน่อยนะครับให้มันถึง สองพัน เร็วๆนะครับ อ่ะเรามาเริ่มต้นกัน อ่าในเรื่องของการฉีดพ่นกันก่อนนะครับ การที่เราใช้น้ำหมักนะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์ในการฉีดพ่นนะครับ น้ำหมักเนี่ย เขาจะมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ อ่า น้ำหมักนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็แล้วแต่นะครับ เอามาใช้เนี่ย นะครับ ค่อนข้างที่จะได้ผลเร็วนะครับเพราะว่าเขาจะมีธาตุรองนะครับธาตุรองก็คือแมกนีเซียมอยู่ในปริมาณที่เยอะนะครับ แมกนีเซียมก็คือธาตุที่จะช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสงเพิ่มคลอโรฟิลล์ให้แก่ต้นพืชนะครับ อ่าเวลาเราฉีดพ่นเนี่ยสองสามวันเนี่ยเขียวปึ๊ดเลยนะครับใบใหญ่ใบกว้างใบตั้งชันนะครับ มันจะมีความแตกต่าง กับการ ใช้ พวกปุ๋ยเคมีหรือว่าที่เป็นปุ๋ยเกล็ดเนี่ยนะครับความแตกต่างนี้จะไม่เหมือนกันเลยนะครับใบนะครับลักษณะใบที่เขามีความเขียวมีความ กว้างมีความตั้งชันเนี่ยจะแตกต่างกันกับปุ๋ยอ่าปุ๋ยเกล็ดนะครับถ้าปุ๋ยเกล็ดเวลาฉีดพ่นแล้วมันได้ผลเนี่ยมันจะใบกว้างแล้วก็ต้องอ่าตกลงบนพื้นนะครับใบที่โน้มลงอ่าง่ายๆใบที่โน้มลงนะครับแต่ถ้าใช้พวก น้ำหมักชีวภาพเขาจะตั้งชันนะครับ ลักษณะที่มีการตั้งชันเนี่ยเขาเรียกว่าพืชมีความต้านทานโรคพืชนะครับ มีความต้านทานโรคมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็การสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ อ่า แล้วก็จะมีพวกธาตุอ่าธาตุหลักที่เป็นไนโตรเจนไนโตรเจนอ่าบาง อ่าน้ำหมักบางตัวก็จะอยู่ในรูปของ โปรตีนนะครับ อ่าบางตัวก็จะเป็นธาตุไนโตรเจนที่เป็นรูปของเคมีนะครับแต่เวลาเรานำมาใช้เนี่ยมันค่อนข้างได้ผลไวเพราะว่า จากโมเลกุลที่อ่าไม่ใหญ่พูดง่ายๆก็คือโมเลกุลเล็กเวลาเรามาฉีดพ่นเนี่ยเขาได้ผลไวนะครับ ธาตุฟอสฟอรัสนะครับก็จะมี จากกากน้ำตาลหรือว่าตัวที่เราเติมลงไปแล้วก็ กว่าจะย่อยสลายแล้วก็เกิดธาตุฟอสฟอรัสขึ้นมานะครับ เอามาฉีดพ่นมันก็ค่อนข้างได้ผลดีกว่าที่เป็นปุ๋ยเกล็ดหรือว่าปุ๋ยน้ำทั่วๆไปนะครับ ส่วนธาตุโพแทสเซียมนะครับก็จะอยู่ในรูปของกากน้ำตาลแล้วก็ตัวที่เราเอามาหมักนะครับแต่ละสูตรเนี่ยจะไม่มีอ่าจะไม่เหมือนกันนะครับจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ ปริมาณของธาตุอาหารเนี่ยก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับ ดูตามบ่า สิ่งที่เราเติมลงไปที่เราหมัก เขาจะให้ธาตุอาหารอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นอย่างเช่นฟักทองอย่างเงี้ยนะครับฟักทองเขาก็จะมีธาตุฟอสฟอรัสค่อนข้างเยอะนะครับมีธาตุเหล็กนะครับมีพวกวิตามินพวกนี้นะครับ แต่บางตัวก็ไม่มีนะครับหรือว่าเราจะเอาพวกอ่า มูลสัตว์หรืออย่างเช่นขี้ขี้วัวนะครับเอามาหมักเนี่ยเขาก็จะให้ธาตุไนโตรเจนแล้วก็ธาตุฟอสฟอรัสเยอะนะครับ อ่า หรือว่าขี้ไก่นะครับขี้ไก่ก็จะให้ธาตุฟอสฟอรัสที่เยอะนะครับรองลงมาก็จะเป็นธาตุไนโตรเจนนะครับ เวลาหมักเนี่ยถ้าอย่างที่ผมเคยลงเนาะที่เป็นสูตรที่หนึ่งเนี่ย ต้องใช้สูตรนี้นะครับในการหมักในการย่อยสลายนะครับ เขาถึงจะพร้อมใช้งานนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า สมมติว่าถ้าเอาปุ๋ยเคมี นะครับ เออไม่ใช่สมมติว่าถ้าเราเอาขี้วัวนะครับเอามา หมักในน้ำนะครับเอามาละลายในน้ำเพื่อที่จะได้ธาตุอาหารจากตัวขี้วัวนะครับ อย่างเช่นเราเอาผ้าเนี่ยไปกรอง ไปกรองใส่ขี้วัวแล้วก็เอาทำการหมัก ปุ๋ย หมักขี้วัวเนี่ยลงในถัง สมมติว่าใส่สักยี่สิบลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เอามาละลายในถังเพื่อที่จะได้ธาตุอาหารจาก ตัวขี้วัวนะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าอยากจะได้ตัวปุ๋ยที่พร้อมใช้งานจริงๆเราควรหมัก เราควรทำโมเลกุลให้มันเล็กลงย่อยสลายให้มันพร้อมใช้งานจริงๆก็คือการย่อยสลายโดยใช้จุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นพวก อี เอ็ม พวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับจุลินทรีย์จากพอดอก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ การทำอันที่เราทำเกษตรเนี่ยไม่ฟิกตายตัวเลยนะครับ ไม่มีผิดนะครับไม่มีถูกนะครับมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับตามที่เราต้องการเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็เวลาเราฉีดพ่นเนาะ หลายคนบอกว่าเอ้า มันต้องใส่สารจับใบดีครับมันถึงจะได้ผลจริงนะครับถ้าเราฉีดในช่วงที่ สภาพอากาศมันเหมาะสมอย่างเช่นมีหมอกนะครับอากาศเย็นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราฉีดเป็นละอองนะครับฉีดเป็นละอองเล็กๆเป็นฝอยอย่างเงี้ย สารจับใบนี้ไม่จำเป็นเลยนะครับเพราะว่าเวลาฉีดลงไปมันจะเป็น เป็นเม็ดเล็กๆเกาะบนใบมันสำปะหลังนะครับอันนี้มันก็ได้ผลเหมือนกันนะครับ ยิ่งเราฉีดแบบนี้เนี่ยเวลามันโดนใบมันสำปะหลัง มันมีเยอะนะครับพอมันมีเยอะ ใบมันสำปะหลังก็จะพองตัวขึ้นมานะครับพอพองตัวขึ้นมานะครับพวกธาตุอาหารที่เราฉีดพ่นลงไปสารละลายที่เราฉีดพ่นลงไปเนี่ยเขาจะแทรกซึมอ่าเข้าสู่ใบมันสำปะหลังโดยที่ไม่ต้อง อ่าผ่านปากใบก็คือช่วงระหว่างอ่าเขาเรียกว่าช่วงระหว่างเซลล์ของใบมันสำปะหลังเขาจะเข้าไปตรงนั้นเลยนะครับถ้าเราฉีดมากนะครับใบมันจะพองตัวถ้าให้เรามองด้วยตาเปล่านี่จะมองไม่เห็นนะครับอันนี้ก็คือ แบบไม่ต้องใส่สารจับใบนะครับกรณีที่สองถ้า อาอากาศไม่เอื้ออำนวยไม่มีหมอกไม่มีความชื้นสัมผัสนะครับ เราก็ควรเติมสาร จับใบลงไปนะเพื่อที่จะให้ธาตุอาหารมันเข้าสู่ใบพืชได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ และก็ระยะเวลาในการดูดซึมธาตุอาหารเนี่ย ยิ่งถ้าเราฉีดในช่วงมีแดดอ่อนๆนะครับ หรือว่า เอาแบบเอาแบบไหนก็ได้ให้มัน ได้รับธาตุอาหารนานที่สุดนะครับอ่าเพราะว่าธาตุอาหารแต่ละธาตุเนี่ยจะใช้เวลาดูดซึมไม่เท่ากันนะครับ อันที่มันได้ผลส่วนมากจะเป็นธาตุไนโตรเจนและก็แมกนีเซียมนะครับ ธาตุนี้เนี่ยพืชสามารถนำไปใช้ได้ไวนะครับดูดซึมได้ไวนะครับแต่ธาตุอื่นๆเนี่ยธาตุอื่นๆอย่างเช่นธาตุฟอสฟอรัสเนี่ย จะใช้เวลาดูดซึม ห้าถึงสิบ วัน แต่ถ้าเราจะฉีดให้มันได้นานแบบนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือกรมวิชาการเกษตรนะครับที่เขาได้ลงข้อมูลเกี่ยวกับตัวธาตุอาหารที่เราฉีดพ่นทางใบนะครับ มันจะค่อนข้าง โดดได้ยากนะครับ มันทำได้ยาก นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาพูดถึงปุ๋ยเกล็ดนะครับแต่ละสูตรเนี่ย มีความแตกต่างกันอย่างไรจะเอาธาตุฟอสฟอรัสมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ได้อย่างไรเดี๋ยวมาลงคลิปให้ดูเนาะ ต่อมานะครับต่อมาก็คือการที่เราจะฉีดพ่นลงดินนะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์นี่แหละนะครับการที่เราฉีดพ่นลงดินเนี่ย เดี๋ยวสรุปให้ฟังก่อนการฉีดพ่นทางใบจะได้ธาตุอาหาร ธาตุอาหารจะ รูปในธาตุอาหารเนี่ยนำมาใช้ง่าย ได้ผล นะครับ อันนี้ก็คือการฉีดพ่นทางใบนะครับมีธาตุอาหาร บางตัวนะครับ แล้วก็ฟืพืชฟื้นตัวได้เร็วนะครับ กรณีที่พืชขาดธาตุอาหาร นะฟื้นตัวได้เร็วนะครับ มีความต้านทานโรคพืชนะครับมีความแข็งแรงอันนี้ก็คือการฉีดพ่นทางใบ ส่วนการฉีดพ่นลงดินนะครับ การฉีดพ่นลงดินนะครับ น้ำหมักที่เราทำ ใน ที่เราหมักนะครับ เราใช้จุลินทรีย์ในการหมักนะครับ อี เอ็ม บ้างนะครับน้ำหมัก อี เอ็ม บ้าง อี เอ็ม สูตรนั้นสูตรนี้บ้างนะครับ เอามาหมักเนี่ย กระบวนการหมักจะมีตั้งแต่เจ็ดวันขึ้นไปนะครับ เจ็ดวันขึ้นไปนะครับบางตัวก็เร็วบางตัวก็ช้านะครับ ที่ผมใช้เนี่ย ที่เป็นน้ำหมักสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองหรือว่าสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามนี่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เคยทำนะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับมันมีผสมปุ๋ยเกล็ดลงไปนะครับปุ๋ยเกล็ด อ่า อ่าลืมบอกไปการที่เราอ่าถ้าเราใช้ ชีวภาพหรือว่าอินทรีย์อย่างเดียวเนี่ย มันค่อนข้างได้ผลช้านะครับแต่ในรูปของที่เป็นสารละลายหรือว่าที่เป็นน้ำหมักเนี่ย มันจะได้ค่อนข้างไวกว่านะครับ ถ้าเรามาเติมพวกปุ๋ยเกล็ดลงไปเนี่ยเอาไปหมักด้วยนะครับ จากที่มันจะได้ประมาณนึงช้าประมาณนึงเขาจะเพิ่มทวีคูณขึ้นมานะครับมันได้สองเด้งเลยสองเท่าเลยนะครับ มีทั้งรูปเคมีมีทั้งรูปที่เป็นชีวภาพสองรูปด้วยกันนะครับ ยิ่งเข้าไปเพิ่มผลผลิต ให้กับพืชได้อีกด้วยเร็วขึ้นได้อีกด้วยนะครับ อ่า แต่ว่ารูปอาจจะใหญ่กว่าในรูปของชีวภาพนะครับเราก็เลยทำการหมักนะครับพอหมักเสร็จแล้วเนี่ย ตัวธาตุอาหารที่โมเลกุลใหญ่ๆเขาเล็กลงมานะครับเอามาฉีดให้กับพืช พืชมัน ได้ผลค่อนข้างไวอันนี้ก็คือผลพลอยได้จากการหมักนั่นเองนะครับ เราฉีดพ่นลงดินนะครับ เราจะได้ทั้งธาตุอาหารนะครับ ได้ทั้งจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์มันมีอะไรบ้างอย่างกรดแลคติกนะครับ มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีกลุ่มยีสต์สามตัวเนี่ยนะครับก็ถือว่า เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ยีสต์เนี่ยเขาก็ช่วยในเรื่องของการย่อยสลายนะครับเวลาเราฉีดพ่นลงดินเนี่ยพวกเศษใบไม้เศษหญ้าต่างๆที่โดนถมในดินเนี่ยเขาจะไปย่อยสลาย นะครับทำให้เป็นปุ๋ย นะครับทำให้พืชนำมาใช้งานได้นะครับ สมมุติว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีที่เป็นเม็ดๆเนี่ยเขาบอกว่าอ้าวดินไม่มีความชื้นแล้วปุ๋ยมันจะได้กินยังไง มันก็ยังสามารถดูดได้ในปริมาณหนึ่งแต่ดูดกินได้ไม่ได้เยอะนะครับแต่จะมีการสูญเสียซะมากกว่านะครับสูญเสียก็คือในรูปของ แอมโมเนีย นะครับอย่างเช่นไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนเนี่ย ปุ๋ยตัวนี้สามารถละลายได้ไวนะครับลงดินได้ไวละเหยได้ได้ไวเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้ก็คือบางทีเนี่ยถ้าซื้อมาแบบว่าปุ๋ยที่มันนานๆเนาะอ่าซื้อมานานๆ อ่า สมมติว่ามันตกค้างอยู่ประมาณปีนึงเนี่ย เอามาใช้จากที่เป็นศูนย์หกสิบนะครับมันก็จะเหลือสัก สิบศูนย์ศูนย์เอ้ยไม่ใช่ไอสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนาะ มันก็อาจจะเหลือสิบศูนย์ศูนย์ประมาณนี้มันมันน้อยลงนะครับปริมาณของไนโตรเจนเนี่ยจะน้อยลงนะครับอ่ามันนอกเรื่องไปแล้วนะครับ อ่ะมาอยู่ในเรื่องของจุลินทรีย์ต่อนะครับ เราจะได้ทั้งกลุ่มจุลินทรีย์สามอย่างที่เป็นกลุ่ม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกรดกรดแลคติกนะครับแล้วก็ยีสต์ยีสต์นี่ช่วยในเรื่องของการย่อยสลาย นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างความแข็งแรงให้แก่ต้นพืชนะครับ แล้วเพิ่มความ ช่วยสังเคราะห์แสงในพืชได้อีกด้วยนะครับเวลาพืชดูดดูดเข้ามาใช้งานก็คล้ายๆกับการฉีดพ่นทางใบนะครับอันนี้ก็คือ กลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับไอ้ที่ว่าเขียวๆเนี่ยไม่ได้ใช่เพราะจุลินทรีย์อย่างเดียวนะครับ เพราะธาตุอาหารรองที่อยู่ในน้ำหมักชีวภาพ ทำให้พืชเขียวเร็วนะครับ ตัวกรดแลคติกก็จะเป็นจุลินทรีย์ อีกประเภทหนึ่งนะครับ คนก็สามารถรับประทานได้นะครับทำไมถึงว่ารับประทานได้เพราะว่าเขาเอาไปทำพวก นมเปรี้ยวพวกนี้นะครับ สามารถนำมาทานได้ อี เอ็ม ก็ทานได้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแต่ นักวิชาการนักวิทยาศาสตร์พวกเนี้ยเขาบอกว่ามันทานได้นะครับแต่ต้องทำให้มันสะอาดถึงจะทานได้จริงนะครับ อ่ะ พอเราฉีดพ่นลงดินนะครับสิ่งที่เราจะได้มีอะไรบ้างนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือ ช่วยส่งเสริมให้พืชได้รับธาตุอาหารทำให้พืชฟื้นตัวได้ อ่าแต่ไม่เร็วเหมือนทางใบนะครับทางใบเนี่ยฉีดพ่นไปโดนใบเลยนะครับพืชก็จะสามารถรับธาตุอาหารจะสังเคราะห์แสงแล้วก็ ผ่านกระบวนการต่อไปอีกนะครับ ตรงกันข้ามเลยกับการฉีดพ่นลงดินนะครับก็จะใช้ระยะเวลา นะครับ คล้ายๆกันกับการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ อ่า อย่างที่หนึ่งก็คือเพิ่มจุลินทรีย์ลงไปในดินนะครับเพิ่มปริมาณ สิ่งมีชีวิตในดินนะครับสิ่งมีชีวิตพวกนี้นะครับเขาก็จะช่วยในเรื่องของการย่อยสลาย ย่อยสลายทำหน้าที่ให้ดินดีขึ้นนะครับทำหน้าที่ให้ดินมีชีวิตชีวาขึ้นไปนะครับ อ่า ได้ทั้งธาตุอาหารได้ทั้งจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์และก็ทำให้พืชแข็งแรงนะครับ สามารถปรับค่า พี เอช ได้ด้วยกรณีที่ดินมีปัญหาหรือว่าค่า พี เอช ไม่เหมาะสมนะครับ ถ้าเรา ไม่อยากทำแบบนี้เราก็สามารถหา ปูนนะครับปูนขาวโดโลไมต์มาปรับค่า พี เอช ให้มันเหมาะสมถ้ามันเป็นกรดนะนะครับเราก็เอาพวกปูนขาวถ้าเราเอาปูนขาวเนี่ย เอามาปรับค่า พี เอช นะครับเราก็จะได้ตัว แคลเซียมนะครับ ถ้าเป็นโดโลไมต์เนี่ยเราจะได้ทั้งแมกนีเซียมทั้งแคลเซียมนะครับ ได้สองตัวเลยนะครับอันนี้โดโลไมต์แต่โดโลไมต์เนี่ยราคาจะแพงกว่านะครับแพงกว่าปูนขาวนั่นเองนะครับ ปรับค่า พี เอช ก็ได้นะครับอ่าปรับค่า พี เอช ให้เหมาะสมนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของการใช้ชีวภาพใช้น้ำหมักชีวภาพกับแปลงมันสำปะหลังฉีดพ่นลงดินสรุปให้ฟังฉีดพ่นลงดินปรับค่า พี เอช ได้นะครับเพิ่มธาตุอาหารนะครับ แล้วก็เพิ่ม จุลินทรีย์นะครับ ไอ้ที่เรียกว่าปรับค่า พี เอช ก็คือทำให้ดินดีทำให้ดินร่วนซุยนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยเราใช้เราใส่ปุ๋ยเคมีเพียงอย่างเดียวนะครับ บางคนก็บอกว่ากูใส่ทุกปีเลยทำไมมันไม่ค่อยได้ผลนะครับเราต้องดูดินก่อนว่าดินเรามีความสามารถในการ ย่อยสลายปุ๋ยเคมีเราได้หรือเปล่านะครับปุ๋ยเคมีเนี่ยทำไมต้องย่อยสลาย ถ้าดินไม่มีจุลินทรีย์พวกนี้เนี่ย จุลินทรีย์ดีอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในดินถ้าไม่มีพืชก็จะไม่สามารถนำปุ๋ยเคมีที่เราเติมลงไปไม่ว่าจะเป็นการ ใส่แล้วกลบหรือว่าการหว่านหรือว่าการ หว่านก่อนแล้วก็ไถกลบนะครับ ทำไมมันสำปะหลังมันไม่ได้ผลเพราะว่าเขาอาจจะไม่มีจุลินทรีย์ในดินเพื่อที่จะย่อยตัวปุ๋ยนั่นเอง ย่อยปุ๋ยให้มันอยู่ในรูปที่พืชสามารถนำมาใช้ได้นะครับ อ่า มันจะคล้องจองกับการใช้อินทรีย์ใช้ชีวภาพกับแปลงมันสำปะหลัง นะครับถ้ามันขาดจุลินทรีย์ไม่สามารถย่อยสลายปุ๋ยให้มาอยู่ในรูปของอ่ารูปที่พืชนำไปใช้ได้เนี่ยเราก็เติมลงไปนะครับไม่ยากเลยนะครับ ฉีดพ่นลงดินนะครับสักสองสามรอบก็ยังโอเคนะครับ อ่าทีนี้นะครับ เราฉีดพ่นอ่ะพวกจุลินทรีย์ลงไปนะครับ เอ้า พอฉีดลงไปแล้วมันก็ไม่เห็นผลมันไม่มีความแตกต่างอะไรเลยนะครับ เหมือนมันเสียเปล่านะครับ พูดพูดอ่าขี้ตัวหรือเปล่าโกหกเราหรือเปล่านะครับ คืออย่างนี้นะครับจุลินทรีย์เนี่ยเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเขาก็ต้องการอาหาร แล้วก็ต้องการที่อยู่นะครับถ้าดินเนี่ยมีแค่ดินเพียวๆนะครับพวกจุลินทรีย์พวกนี้เขาจะกินอะไรนะครับ อ่าเขาจะกินอะไรแล้วก็ที่อยู่เขาก็ไม่มีนะครับที่อยู่คืออะไรกับจุลินทรีย์ที่อยู่ก็คือ พวกเศษซากพืชซากสัตว์หรือว่าเศษอ่า ปุ๋ยคอกต่างๆเนี่ย นะครับถ้าเราใส่ อย่างเช่นขี้ไก่แกลบอย่างเช่นขี้วัวขี้ควายนำมาเติมใส่เนี่ย แล้วก็ฉีดพ่นพวกน้ำหมักพวกนี้นะครับพวกน้ำหมักพวกนี้ที่มีสิ่งมีชีวิตมีจุลินทรีย์อยู่แล้วเนี่ยเวลาเราฉีดพ่นลงไปเขาก็จะไปอยู่ช่องว่างระหว่างอ่าเศษซากพืชซากสัตว์เศษขี้วัวขี้ควายเศษขี้ไก่แกลบที่เราเติมลงไปเนี่ยเขาก็จะไปอยู่ในนั้นนะครับ พอเขาอยู่เนี่ยเขาอาจเขาก็จะหาหากินเองของเขานะครับพอเขาหากินแล้วเขาก็ย่อยสลายนะครับ เขามีอาหารได้กินแล้วเขาก็จะสร้างอ่า จุลินทรีย์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทำให้ดินเราดีขึ้นนะครับ ผลผลิตเราก็จะได้ตามมานะครับ อ่าสรุปให้ฟังอีกรอบง่ายๆเข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าดินไม่ดี ใส่จุลินทรีย์ลงไปในดินแล้วก็เพิ่มที่อยู่ให้กับดินโดยการนำขี้วัวขี้ควายขี้ไก่มาเติมแล้วก็ฉีดพ่นลงไปยิ่งดีเลยเพิ่มเพิ่มผลผลิต ได้อีกนะครับ การฉีดพ่นทางใบนะครับเขาจะได้ผลดีเขาจะได้ผลไวเพราะว่าอยู่ในรูปที่พืชนำมาใช้ได้ง่าย นะครับ พืชนำไปใช้ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ได้ผลเร็วนะครับ จะแตกต่างจากในรูปของเคมี เคมีกว่าจะผ่านกระบวนการ ดูดซึมเข้าไปแล้วนะครับ ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็ทำให้อยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ได้นะครับ อ่า ฉีดพ่นลงไปเนี่ยถือว่าไวกว่าทางดิน ทางดินเนี่ยกว่าจะใช้เวลากว่าจะมีการเคลื่อนย้ายนะครับ มันก็ช้า แต่ถ้าในอยู่ในดินเนี่ย เขาจะดูดได้เรื่อยๆนะครับ จะอยู่ได้นานกว่าทางใบ ทางใบเนี่ยกว่าจะดูดเข้าไปใช้เวลา หนึ่งถึงสาม วันนะครับ แล้วก็เอามาใช้ อ่า สี่ถึงห้า วันก็หมดนะครับ เขาก็เลยบอกว่าให้ฉีดพ่นเรื่อยๆทุกๆอ่า เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับ เพราะว่าเขาจะหมดเร็วนะครับ แต่ถ้าทางดิน เดือนหนึ่งสองเดือนเนี่ยเราใส่ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ การใส่ปุ๋ยเนี่ยถ้าเราทำทำเป็นเนี่ย ถ้าเราเข้าใจเนาะมันสำปะหลังเนี่ย ในช่วงแรกยิ่งช่วงปลูกทีแรกเนี่ยถ้าเรารองพื้น จะดีเลยนะครับ เอ้ามันมันไม่มีรากเนี่ยมันสามารถดูดกินได้ได้เลยได้ได้จริงหรือเปล่านะครับอันนี้มันสำปะหลังเนี่ยต้องมีรากถึงจะสามารถดูดธาตุอาหารจากดินได้นะครับ ในช่วงที่ ช่วงแรกๆช่วงเริ่มต้นเนี่ยที่มันสำปะหลังเกิดขึ้นมาเนี่ยยังไม่มีรากพืชยังไม่สามารถดูดกินได้หรอกนะครับ ต้องมีรากเท่านั้นถึงจะดูดธาตุอาหารจากดินได้นะครับ รองพื้น ดีเลยนะครับแล้วก็ช่วงสองเดือนช่วงสี่เดือนนะครับ แล้วก็ช่วงหกเดือนนะครับช่วง ช่วงอ่าช่วงแรกช่วงแรกเนี่ยที่เรารองพื้นเนี่ยเราควรใส่ธาตุอาหารที่มี ครบทั้งสามอย่างที่เป็นธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการนะครับ พูดง่ายๆก็คือมหาธาตุ มหาธาตุจะมีทั้งหมดหกธาตุด้วยกันที่พืชต้องการปริมาณเยอะก็คือธาตุหลักและก็ธาตุรองนะครับมหาธาตุเนี่ยนะครับมันจะมีมันจะมีอยู่สองกลุ่มก็คือกลุ่มที่หนึ่งก็คือธาตุหลักกลุ่มที่สองก็คือธาตุเสริมนะครับธาตุเสริมก็ต้องมีเยอะนะครับเพราะว่าพืชต้องการเยอะนะครับทั้งหกธาตุเนี่ยมี ไนโตรเจนฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมอันนี้ก็คือในกลุ่มของมหาธาตุกลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่มที่สองก็จะเป็นเอ้ยกลุ่มที่สองก็จะเป็น ธาตุรองธาตุรองก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับ แคลเซียมช่วยในเรื่องของการ ทำให้พืชแข็งแรงผนังเซลล์ขยายขนาดหัวมีส่วนช่วยในการขยายขนาดหัวนะครับ แมกนีเซียมก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มคลอโรฟิลล์เพิ่มความเขียว ให้แก่ต้นมันสำปะหลังแล้วก็ช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสงนะครับก็จะคล้ายๆกันกับไนโตรเจนนะครับส่วนกำมะถันนะครับกำมะถันเนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้งเพิ่มความหวานนะครับอ่าอันนี้อันนี้มีผลต่อ อ่าหัวมันสำปะหลังเลยนะครับถ้าเราขาดทับกำมะถัน นะครับใบเนี่ยก็จะมีความแตกต่างนะครับ ใบจะมีความแตกต่างนะครับแล้วก็หัวจะไม่ได้อ่า เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ก็จะมีประมาณนี้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะครับว่าจะมีคลิปไหนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับถูกใจกดไลค์นะครับพูดคุยคอมเมนต์มานะครับพื้นที่ไหนบ้างที่เจอฝนเมื่อวานก็คลึ้มอยู่นะครับเมื่อวานคลึ้มอยู่ฟ้าร้องอยู่แต่มันก็ไม่ตกนะครับ ก็ลุ้นอยู่ว่าอยากจะใส่ปุ๋ยเหลือเกินนะครับก็ไม่ได้ใส่นะครับ อ่าลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับใครได้ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ <laughs> ใครได้ใส่ปุ๋ยแล้วลองคอมเมนต์มานะครับผมยังไม่ได้ใส่เลยนะครับหลายคนอาจจะได้ใส่ไปแล้วแหละนะครับเหลือแต่ผมมั้งนะครับที่ยังไม่ได้ใส่นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย